แจ่วกุ้งใส่บักกอกพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว พอดีจ้ำ หมกขี้ปลาพี่น้อง สุกแล้วคือกัน ตักไปจ้ำบัดนี้ อันนี้มันปลาเด้อนี่ เป็นน้ำโล่งๆอยู่นี่ บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ นี่ ใส่ เอาลูกโดดเยอะๆ นี่
มานี่ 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 มานี่เด้อ มานี่ โอ้ย ดีดี กระปุ้นกระปาด กระปุ้นกระปาด มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ข้าวปั้น
เฮ้ย กินข้าวนะ กินข้าวนะ ท้องใหญ่เลย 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 โอ้ย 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 แปง แปง
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ได้ชื่อแล้วเด้อ ตัวเมียชื่อข้าวปุ้น ตัวผู้ชื่อข้าวปั้น อันน่ะตัวเมียตัวขนปุยๆ ตัวนี้จ้ะตัวเมียข้าวปุ้น ตัวนี้อ่ะข้าวปั้น เอิ้นไปหาเนี่ย
มานี่ มานี่นะ มา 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 มา
ไปพุ้น ไปหาพ่อ
ข้าวปั้น อ่ะ ปั้น ปั้น ปั้น
ยังบ่จักชื่อดอก จะหากะมา
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ตาน้อยๆ
อันนั้นน่ะข้าวปุ้น นี่นะข้าวปั้น ตัวผู้
ตาน้อยๆเหมือนพี่เล็กเลย
มีคนอิดแล้วหนึ่ง
ตาน้อยๆเหมือนพี่เล็กเลย เงี้ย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  อ่ะ อารมณ์ดีขนาดเลย กินอิ่ม กินอิ่มหลับสบาย อารมณ์ดีขนาดเลย
บ่กวนเนาะ นอนมิดอิ่มซิม นอนหน้าบ้าน เอาผ้าห่ม เอาที่นอน เอาไปใส่ เอา
เอา เอา เห็น เอา
เอา เอา เอา พี่เล็กอิจฉาแล้ว
เดี๋ยวค่อยให้พาพี่เล็กมาเล่นด้วย เดี๋ยวพาพี่เล็กมา
บ่มีมัดแล้วจ้ะ จับอาบน้ำเลย
ดุดเลยแหละพี่เล็ก
ไปละ โอ้ แล่นเล่น
อารมณ์ดีขนาด
ไป กินข้าวต้ม
ต้ม
กินเก่งเก่ง เอาเอิ้นเอาเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย สิเข้าบ่องนอนเลย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอา ทำอะไร ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นทำอะไร
อิ่มนะ
อันไหน มา ขอดูหน้าชัดๆหน่อยเร็ว อึ๊บ บอกเคสอุ้มให้หน่อย นี่ นี่ ข้าวปุ้น หนูชื่อข้าวปุ้นนะคะ หนูน่ากินไหมเอ่ย แต่ดังยังมอมขี้มิ้นหม้ออยู่เลย อาบน้ำจะบ่ได้นั่นถูคัก ตรงหน้าเพิ่นเว้ย มันเปื้อนขี้มิ้นหม้อ ตาสีฟ้าเลยพี่น้องจ้ะๆ
สีสวย
น่าจะเป็นพันธุ์ผสมแหละ จักผสมหยัง ถ้าพี่น้องเบิ่งออกบอกแน่เด้อ
ผสมหยังนี่ หมาไทยนี่แหละ
มันคือสีฟ้าสตาร์
หมาไทยนี่แหละ
คือมันยังบ่เปลี่ยนสี
หมาไทยนี่แหละมันแข็งแรง หมาไทยนี่มันแข็งแรงสุดแล้ว มันกินได้ทุกอย่าง
ข้าวปั้นมานี่มา เอิ้นเอาดูค่ะ
มา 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 มานี่เร็ว มา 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 นั่นแห่งไทยแท้ ขนเกรียนๆ นี่
ข้าวปั้นมานี่มา บ่สนใจนั่นน่ะ
มาแล้ว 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 เร็วๆ
ข้าวปั้น ข้าวปั้น มา
มา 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 มาเด้อ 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 อ่าน อ่าน อ่าน
จะไปเล่น บ่สนใจ ไปละ ปล่อยไป มาพี่เล็ก
พี่เล็ก
อิจฉาแล้ว พี่เล็กอิจฉาแล้ว อยากนั่งตักพ่อมั่งจังเลย
พี่เล็กก็เล่นเด้อ เล่นกับน้อง ดมดุด
เล่น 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 คาบเลยเมื่อคืนจนเปียก
มา สมาชิกเพิ่ม
มาบอกพี่น้องว่าได้ชื่อแล้วเด้อจ้า พี่น้องตั้งให้หั่นแหละ ตั้งในช่องน้องอิ๋วนั่นแหละ โอ้ ชื่อมันจะชื่อม่วนๆ หลายต่อหลาย แต่ว่าหากอนุมัติแล้ว มันเข้ากับพื้นที่เฮามาก คือข้าวปุ้นกับข้าวปั้นนี่แหละจ้ะ
มันเรียกง่ายนะ
เออ มันเรียกง่ายนะ กินประจำอีกข้าวปุ้นก็ได้ ข้าวปั้นก็ได้ เห็บ โอ้ มัด บ่แม่นเห็บ ยังมีอยู่ก็บ่ถึงกับหลาย แต่ก็อาจจะยังมีเล็ดลอดอยู่ บ่กี่ตัวนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยวันสองวันค่อยอาบน้ำให้อีก แล้วค่อยไปออกไปซื้อแป้งเนาะ บ่าวเคนเนาะ แป้งกับนมจ้ะ ยังบ่ได้ออกไปซื้อเลย เบิดเลย นมแพะ ให้กินมื้อละกล่องพอ ให้กินข้าวไปนำ
ข้าวนำ แต่เรื่องวัคซีนบ่ต้องห่วงเด้อ มันยังบ่ถึงอายุ
แม่น อายุยังบ่ถึงก็ฉีดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า
2 เดือนขึ้นไป
แม่น เอะอะก็จะไปฉีดวัคซีนมันตายเด้
ตาย
เออ ไป บ่าวเคน บัดนี้เฮาก็พาพี่น้องไปลงบ่อเฮาไปสอนกุ้งมาแจ่วเช้าปะ
มันตายมัดเลย
โอ้ย กอด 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 อยู่นี่แหละ มาดิ
มันตายมัด
ยังบ่ลงน้ำเลยพี่น้องจ๋า มาเบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ กุ้งไหม เออ ตัวใหญ่แท้ล่ะ
หลายหลาย
บ่เอาปลาเด้อ บ่าวเคนเด้อ ปลาขาวบ่เอา ปลาซิวบ่เอา เฮาต้องการเอากุ้งไปแจ่ว หลายคักกุ้งเฮา ใกล้แล้ว ใกล้จะได้สูบน้ำใส่ละ มารอบนี้ก็บกลงเรื่อยๆ เนาะ เปิดฝาของเลยก็ได้ บ่าวเคนเลย เนาะ ปลา ส่ำเฮาสิกิน หามาเอาอยู่บ่อเฮาก็ได้ บ่ได้ไปหากินไกลเฮาค่ะ เฮาเลี้ยงไว้แล้วข้อดี ปีหน้าเลี้ยงไว้อีกเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ปีหน้าเลี้ยงอีก มีน้ำไป ลงไว้อีก ปลา ปลา
ขาวกระจะผู้มาเบิ่ง เอามาเบิ่งอีก ขึ้นมาเบิ่งไปนะ ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่เด้
ใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่
บ่เอาแต่ปลาค่ะเลยจ้ะ ที่เหลือพึกลงของโลด เดี๋ยวสาวติ๊กจะไปเลือกเอาดอก โอเค เลือกไปเลยค่ะ มันสิซ่า แม่สอนแล้วแต่แถวเนี่ย บ่เค็มบ่ต้องลงลึกเด้อ
บ่ต้องลงลึกกัน
บ่ต้องเปียก โอ้ น้ำจนขุ่น กุ้ง ปลาเหรอ หั่นเลยแหละ อันลงขี้ตม
บาดใดก็ได้
บาดละกำ เอา ซ้อน อีกหนึ่งเมนูพี่น้องจ๋า หมกขี้ปลา ขี้ปลานิลจ้ะ ที่มื้อนั้นน่ะ เอามาต้ม แล้วก็เฮ็ดน้ำยาต้นดองทางสารคามนะจ๊ะ นี่ ใส่ปลานิลด้วยนี่พุ้นนะ หมก ก่อนหน้าสาวติ๊กใส่ตะไคร้อยู่ข้างล่าง หอมแดง แล้วก็นี่ใส่ไปเลยลูกโดด ผักอีตู่ ปรุงเครื่องจ้ะบัดนี้ เครื่องก็บ่มีหยังหลาย
เมนูผู้เฒ่ามัก
บ่ขมเลยจ้ะ เพราะว่าเอาดีออกแล้ว
เอาดีออก
เหลือแต่มันกับไส้บ่
ใช่
กับตับ แล้วก็ใส่กับ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า นี่จ้ะ ปรุงทุกอย่างแล้วเราก็ค่อยติดเตาบัดนี้ แจ่วกุ้งใส่บักกอกพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยแล้ว พอดีจ้ำ คาบหนึ่งหรือหนึ่งมื้อเนาะ เอาขึ้นมาหลายก็จ้ำบ่เบิด พอดีแซ่บส่ำนี่ หมกขี้ปลาพี่น้อง สุกแล้วคือกัน ตักไปจ้ำบัดนี้ อันนี้มันปลาเด้อนี่ เป็นน้ำลงๆ อยู่นี่ บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ นี่ ใส่ เอาลูกโดดเยอะๆ นี่
สวัสดีจ้า สมบูรณ์
มาได้พี่น้อง มาได้
สวัสดีครับ
เอาผม ให้เอาผมขึ้นอยู่ ให้ผู้นี้พี่น้องแฮงท้วงอยู่
ผักเฮากันนี้เด้อจ้ะ สะเดา โอ้ มื้อนี้แสงบ่ค่อยได้ปานใด มันยังมืดๆ สะเดา มะเขือ ผัก ใส่ ลุย ชิมดู บ่ได้ชิมเลย คนตำ
ล่มแน่เลย
ข้าวปุ้น ข้าวปั้น โดดใส่ขากล้อง ก็มีขั่วกระดูกหมูด้วยจ้ะ อีกจานนึง
ได้ชื่อแล้ว ข้าวปุ้นกับข้าวปั้นค่ะพี่น้อง
<laughs>
ทีแรกมีพ่อแม่พี่น้องคนนึง ข้าวปุ้นกับข้าวจี่
บอก
แม่มันก็เลย
เหมือนเป็นข้าวปั้นเนาะ
แม่ได้ชื่อจากพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยจ้า แม่นไผฮู้ตัวว่าเป็นคนตั้งชื่อ รายงานตัว
หลายชื่ออยู่จ้า เอาแบบที่เรียกง่ายนำเนาะ
แม่นจ้ะ อย่า เพราะหลายคนตั้งชื่อฝรั่ง บ่เคนบอก โอ้ย ฮ้องบ่ได้นะ มันชื่อตั้งยากหลาย ดอลลาร์กันนะ แม่ข้าวปุ้นกับข้าวปั้น
อารมณ์ดี
มื้อนี้พี่น้องหลายคนยังพาเด็กๆเลาะเที่ยวเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ
เป็นเด็กแห่งชาติ
เป็นเด็กดีทุกคน เด็กเอ้ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน หนึ่ง
ไม่รู้
นับถือศาสนา
สอง
จำบ่ได้แล้ว
ลืมไปแล้ว คือโรงเรียนไปแล้ว ตัวเล็ก หมกขี้ปลาก็แซ่บแซ่บ บ่ขมเลย จ้ามึงแม่
ไม่ไปเที่ยวไสมื้อนี้ค่ะ
วันเด็กเหรอ
เด็กแล้ว เด็กแก่
ใช่
เผ็ด เผ็ดคือเอ็ดเผ็ดว่ามื้อนี้ ปกติคือบ่เห็นเอ็ดเผ็ด
อะไรเหรอ เผ็ดบ่
บ่ สำหรับน้องอิ๋ว อิ๋วอะแซ่บ แต่สำหรับแม่อิ๋วว่าเผ็ดนะ สำหรับแม่ก็พอนะ
แต่มันละลายมันยังแซ่บ
เนาะ
โดด ต้มกับมือเนาะ หวานจ่วยๆ โอ้ย ชิมขั่วกระดูกหมูก็
เดี๋ยวต้องหาปลาดุกมานี่แหละ
นั่นหยัง
ผักกระเดา
อ๋อ ไปซื้อรถตัวใหญ่ อยู่หลายคนมันจังแซ่บ
ไม่กินอ่ะ
แล้วเอาข้าวบ่ กินหรือยัง
กินแล้ว
เออ เอาข้าวเจ้าของ
กินแล้ว เอากินมาแล้ว
เคยเลย หายไปอิ๋ว วาง วาง วางข้าวเตรียม
อ๋อ เพิ่นบ่มักให้ป้อน
น้องอันดามาเด้อ กำลังสิมา ยังบ่มา
กูอยากให้เชียร์อยู่
ผักกระเดาก็อยาก ผักใส่ก็ หมักใส่ก็อยากแบบเอา ก้อยเนื้อเนาะ
ก้อยเนื้อของแท้
มือใหม่มาซื้อมาก้อยสักครึ่งโลก่อน อยากเลยได้บัดนี้ เบิดเป็นโตแล้วก็ก่อนหน้า
โอ้ย
อยากกลับไปเป็นเด็ก แต่แม่บอกว่าโตเลย โตเถอะ
โตเถอะ
ปวดหัวมาก
เลาะเที่ยวได้มื้อนี้
เด็กแสบ
อยากพาหลาน นั่นเคยไปยังบุเจเจนะ เบิ่งปลาน่ะเนาะ มุงปลา
ทางไหน
คนคือสิหลาย แต่ว่ามื้อนี้
คนหลายมื้อนี้
คนคือสิไปขนาด
เด็กเข้าฟรีขนาดนั้นเหรอ
ไปไสก็คนก็สิหลายพาลูกไปเที่ยว อิ๋วยังบ่มีอะ
เข้าก็บ่แพง 20 บาทเนาะ
ที่ไปเบิ่งปลามื้อหั้นเนาะ
เสียเงิน
ผู้ใหญ่ 30
พอเข้านะ บางที่แพงนะ พอเข้าอยู่ พอได้เป็นค่าอาหารปลา
เราก็ไปนี้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเล
อยู่กระบี่เห็นปะ
ไปแล้วนะ
ที่เราเคยไป
เต็มคือกันละมื้อนี้กะ
เฮามันจะมีสะพาน
พิพิธภัณฑ์ปลา
ไปกลางบ่อ ไปกลางบ่อแล้ว
มันจะมีสะพานไปกลางบ่อ มันจะมีปลาหมอตัวใหญ่ๆในน้ำมันแบบหวาดเสียวมาก
กระบี่
เออ เห็นปลาทะเล
ปลาทะเล
มันมีฉลาม
แต่มันไม่ได้เป็นตู้ไง มันแบบว่าเฮาย่างไปในน้ำเลย มันสิอยู่ในน้ำอะ
ปลาวาฬมีแน่ตอนนั้น
บ่มี เอาไปเลย
ไอ้ปลาโลมาบ่พิษ
มันเนี่ย
มันไม่มีวาฬหัวค้อนบ่
ฉลาม
มันฉลามหัวค้อน
ฉลามหัวค้อน
เอาฉลามนะ บ่แม่นวาฬ เอิ้นฉลาม มันมีฉลาม
ไผสิเอาปลาวาฬมา
มันตัวใหญ่เลยเนาะ
มันสิทุกมาจังใด แต่เรียบร้อยมากับบ่จุ
ใหญ่โพด
ปลาหมอทะเลเหมือนตัวบักใหญ่ ปลากระเบน ปลาอย่างอีก
ปลานกแก้วเนาะ
ปลาน้อย
ปลาดาว
ปลาดาวเยอะ
เกี่ยวกับปลาทะเลเนาะ ตอนเราไปตอนนั้น
อยู่กระบี่ก็มีแต่ทะเล ปะการัง ปิง มันเพิ่นสิเอามาให้เบิ่งทุกชนิดเลย ปลานีโม่เนาะ
ปลานีโม่มีบ่
มีนะ
ปลานีโม่
ปลานีโม่
ปลาสิงโต
ปลาการ์ตูนมันน่ะ เอา บ่ได้แย่งได้ล่ะ อุ้ย ข้าวเปล่าก็กินแน่
กินข้าวเหนียวพี่น้อง
นั่นน่ะ ได้ยินได้เสียง แล้วขู่ไผไปสิไปแย่ง
ข้าวปั้นกินข้าวเหนียว
สมซื่อเลยเด้ ข้าวปั้นอย่ากินหลายท้องอืดเด้อบ้านเอ้ย มันจิกเหงือกเจ้าหั่น
กินเก่งเนาะ เสียงเล็ก
บอก ผีหลอกเนี่ย มันจะจี้เบิ่งน้องหั่นน่ะ กินได้วะ ข้าวเปล่าวะ
เดี๋ยวจี้หัดมากินข้าวเหนียวเปล่ามั่ง มาเร็ว
นั่นแหละ แต่ซื้ออาหารให้คักๆยังบ่กินแบบ
กินแต่ตับไก่
อาหารแบบถุงหั้นจ้ะพ่อพี่น้อง อาหารหมา อาหารเม็ดต่างๆ บ่กิน
บ่กิน
เสียดายเงิน
อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวปั้นกินข้าวเหนียว
จิกเหงือกค่ะ
ฝึกไว้
ฝึกไว้ ฝึกไว้
เนี่ยมาเยอะนะคนละปั้นเลย ไปรถ
พี่เสือเบิ่งนะพี่เสือ
พี่เสือเบิ่งแล้วเบิ่ง
มันติดแจ่วแล้วกินเลยเด้อจ้ะ
เสียง
กินไปหลายแฮง
นิดๆนิดๆอยู่ เออ เออ กิน กิน บ่ต้องมีส่งเสียง
อยากเห็นกระดูกก็เกรงใจพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเห็น
เดี๋ยวค่อยเห็นเด้อว่าพี่น้องเกรงใจ
ปลากินเซฟ
กินได้อีหลีนี่
ข้าวปุ้นดิ นอน
นอนนะคะ เขาบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำ
ตัวเมีย
กินหน่อย
กินหน่อย
ตัวนี้กินหลายนะ
เอาโอเค ลาพี่น้องไปก่อน น้องอิ๋วยังเห็นกระดูกแล้ว
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ
บ่มีแดดมื้อนี้
แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อากาศหนาวเลยจ้ะมื้อนี้